ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ กลับมาเองกายซบลงแนบอุ่นไอดิน
ดิฉันนางศิลปภาเมาไทยสงฆ์ เป็นสมาชิก กองทุนบทบาทสตรี ดิฉันได้ปลูกผักหลายชนิด เช่น ดอกกระเจียว แล้วก็มะนาว ข่าตะไคร้ พริก มะละกอ ต้นหอม เผือกรวมๆแล้ว 30 ชนิด
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่
ทุกวันนี้ดิฉันได้กินผักปลอดสารพิษ
เขาให้คนปีนป่าย
และก็ได้แบ่งปัน
อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน
ให้กับครัวเรือนอื่นด้วยค่ะ ที่เหลือก็ได้เก็บไปขาย ลดรายจ่ายในครัวเรือนด้วยค่ะ
กลับมาเองกายซบลงแนบอุ่นไอดิน สู่ความเคยชินที่เราเคยหลงลืมไปนาน ก็จะรู้ว่าพื้นดิน ท้องฟ้าหน้าบ้านเรานั้น ที่เป็นของสำคัญเกินสิ่งใดๆอยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ ความมุ่งมั่นยังมีอยู่ ยังต้องสู้ต้องทำทุกอย่าง